นะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะได้พบกับการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนบ้านละโนธัญญาเจริญนะคะกับอ่า ระบำธัญญาเจริญนะคะระบำ <laughs> ระบำธัญญาเจริญเป็นอะไรนะคะก็อยากจะ ชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับระระบำธัญญาเจริญนะคะก็เป็นเพลงประจำของโรงเรียนบ้านละโนธัญญาเจริญนะคะแล้วก็ได้นำเอาบทเพลงมาร์ชนะคะเพลงมาร์ชของโรงเรียนนะคะมาเรียบเรียงแล้วก็ใช้ทำนองเพลงไทยนะคะและก็ได้ประดิษฐาลำในเพลงระบำธัญญาเจริญนะคะโดยคุณครูสุดาเรื่องซีนะคะครูโรงเรียนบารโนธัญญาเจริญหรือว่าคุณครูอ้อยนะคะคุณครูปีอ้อยที่น่ารักนะคะอ่าเดี๋ยวจะได้พบกับนักแสดงเลยนะคะ อ่าระบำธัญญาเจริญนะคะ อ่าเชิญนักแสดงบนเวทีเลยนะคะ อ่าสำหรับผู้แสดงนะคะก็จะมีด้วยกันหกคนนะคะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับผู้ควบคุมการฝึกซ้อมการแสดงนะคะก็คุณครูสุดาเรื่องซีนะคะหรือว่าคุณครูพี่อ้อยนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการฝึกการ แสดงนะคะก็คือท่าน ทวีสินแก้วทองนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบารโนธัญญาเจริญนะคะ อ่าขอแนะนำนักแสดงนะคะ คนที่หนึ่งนะคะเด็กหญิง วิสรุตาคุณประบาทค่ะ คนที่สองนะคะเด็กหญิงจำนวนวันเรื่องซีนะคะคนที่สามเด็กหญิงทองไม่ทองอินวัฒนาค่ะ คนที่สี่เด็กชายพัฒนาแก้วไฟ คนที่ห้าเด็กชายภูมินสร้างข้าวและก็คนที่หกนะคะอ่าเด็กชายธนาธานบุญหน่อยนะคะเชิญชมนะคะระบำธัญญเจริญค่ะ
เขียวขาวเราชาว บ้านระโนด ชื่อเสียงรุ่งโรจน์ มานาน ด้านการศึกษา เรา รักเป็น นัก พัฒนา เพื่อความก้าวหน้า อนาคต เยาวชน ทำขวัญสถาบัน ควรจำ วิชาการ กิจกรรม เด่น ผล เน้นคุณธรรมน้อมนำ ประจำตน ให้เราเป็นคน ทั้งเก่ง และมี ฝึก หัด และ พัฒ นา จิต เรื่องเศรษฐกิจเน้น พอเพียงมี ตามเบื้อง พระยุคล แห่งวง จักรี องค์ภูมิพล การกีฬา เรา ขอ สา บาน นำเกียรติบัตร ถ้วยรางวัล มากล้น สามัคคี ยึด มั่น ความสุขช่วยดล ให้ ธัญญาเจริญ